เอ่อครับวันนี้จะมาเล่น ให้ชัว เล่นด่านไง เทรนนิ่งแคมป์ โชว์ฝีมือขั้นกลางนะครับ โคตรกาก
All right, let's move out.
ประตูครับ เฟรมเรท
Fire in the hole!
เออ
Fire in the hole!
ยังเบื่อเลยพวกอัพ เฮ้ย <laughs> ป่า เอาแล้ว โดนกระบาลอีกแล้ว เสียงก็ดังดังอยู่ ตอบโนนอ
Fire in the hole! Fire in the hole!
ซุ่มซุ่มซุ่ม เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อืม ตาย โอ้โหเดเดไปสี่ครับ เพิ่งคิวเขาแค่หนึ่ง
Fire in the hole! Fire in the hole!